สันติเกนิทานตอนที่1ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ พระพุทธประวัติซึ่งจะกล่าวโดยการเล่าเรื่องราวผ่านนิทาน3ตอนดังนี้ว่า 1. ทุเรนิทาน หรือเรื่องราวในกาลก่อนอันยาวไกล 2. อวิทุเรนิทาน หรือเรื่องราวในกาลก่อนอันไม่ยาวไกล 3. สันติเกนิทาน หรือเรื่องราวในกาลก่อนอันใกล้โดยทุเรนิทานจะเป็นการเล่าเรื่องราวตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงเป็นพระสุเมธดาบในชาติหนึ่ง พระองค์ในตอนนั้นได้ตั้งความปรารถนาที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงได้รับการพยากรณ์เป็นครั้งแรก จากพระทีปังกรพุทธเฒ่าและพระพุทธเจ้าพระองค์อื่นอีก 23 พระองค์จนพระองค์ได้จุติจากอัตภาพที่เป็นพระเวสสันดร บังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ในลำดับต่อมาวิทุเรนิทาน จะเป็นการเล่าเรื่องราวตั้งแต่จุติ จากสวรรค์ชั้นดุสิตต่อแล้วมาบังเกิด เป็นเจ้าชายสิทธัตถะแห่งศากยวงศ์ทรงออกมหาภิเนษกรรมบำเพ็ญเพียรอยู่เป็นเวลานานถึง6 ปีจนบรรลุถึงพระสัพพัญญุตญาณใต้ต้นโพธิอุรุเวลาเสนานิคม ในตอนท้ายสุดสันติเกนิทานจะเป็นการเล่าเรื่องราวตั้งแต่พระองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดแก่ปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันกรุงพาราณสี และทรงโปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายตลอด 45 พรรษาจนถึงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่กุสินารา
หลังจากที่พระองค์ทรงกำจัดพญามารพร้อมทั้งเหล่าหมู่มารจนได้หลีกหนีไปกันหมดแล้วนั่นก็เป็นเหตุสืบเนื่องมาจากอานุภาพของพระบารมี10ประการคือทานบารมีศีลบารมีเนกขัมบารมีปัญญาบารมีวิริยบารมีขันติบารมีสัจบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีและอุเบกขาบารมีพระองค์ประทับนั่งอยู่บนบัลลังก์นั้นด้วยพระทัยอันมั่นคงเด็ดเดี่ยวในสัตยาธิษฐานเพื่อบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณจิตเป็นสมาธิตั้งมั่นไม่หวั่นไหวใบของต้นมหาโพธิ์ได้ตกลงเบื้องบนจีวรประหนึ่งกลีบแก้วประพานบูชาอยู่ครั้นในเวลาปฐมยามหรือ6 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม พระองค์ทรงระลึกถึงบุพเพนวาสนุสติญาณหรือทรงระลึกชาติในอดีตทั้งของตนเองและผู้อื่นได้มัชฌิมยามหรือ4 ทุ่มถึงตี 2พระองค์ทรงชำระทิพจักขุญาณหรือญาณปัญญาที่สามารถรู้เห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ไกลแสนไกลได้อย่างละเอียดด้วยอำนาจของสมาธิจิตที่เรียกว่าอภิญญาสมาธิปัจฉิมยามพระองค์ทรงอย่างพระญาณลงในปฏิจจสมุปบาทหรือกระบวนธรรมที่นำไปสู่การตรัสรู้ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงค้นพบด้วยพระองค์เองแล้วนำออกสอนชาวโลกโดยทรงปรับให้เป็นรูปแบบของอริยสัจสี่เพื่อความเข้าใจง่ายขณะที่พระองค์ทรงพิจารณาปัจจัยการหรือ หลัก ธรรมที่อธิบายถึงการเกิดขึ้นพร้อมแห่งธรรมทั้งหลายเพราะอาศัยกันการที่สิ่งทั้งหลายอาศัยกันจึงเกิดมีขึ้นอันประกอบด้วย12บทโดยอนุโลมและปฏิโลมหรือตั้งแต่ต้นจนถึงปลายและตั้งแต่ปลายจนถึงต้นเดินหน้าถอยหลังทบทวนกลับไปกลับมาด้วยอำนาจวัฏฏะหรือความวนหรือความเวียนตามหลักธรรมในพุทธศาสนามี3อย่างคือกิเลสวัฏฏะวนอคือกิเลสกรรมวัฏวนคือกรรมวิบากวัฏวนคือวิบากผลของกรรมและวิวัฏฏะหรือโลกุตตรบรรลุพระอนุตสัมมาสัมโพธิญาณด้วยการไม่หมุนเวียนและวงเวียนในองค์ธรรมของวัฏฏะทั้งประการนั้น เป็นการสิ้นสุดของกรรมทั้งปวงให้โลกธาตุสั่นไหวถึง12ครั้งจนจรดน้ำรองแผ่นดินเป็นที่สุดหมื่นโลกธาตุทั้งสิ้นได้มีการตกแต่งประดับประดาแผ่นผ้าธงทั้งหลายยกขึ้นที่ขอบจักรวาลทั่วทุกทิศตลอดพื้นดินจรดพรหมโลกพันไม้ดอกในหมื่นจักรวาลก็ออกดอกไม้ผลก็เต็มไปด้วยพวงผลไม้ลำต้นก็ออกดอกที่ลำต้นกิ่งก็ออกดอกที่กิ่งเครือเถาก็ออกดอกที่เครือเถาที่ห้อยในอากาศก็ออกดอกในอากาศชนิดที่เป็นก้านก็ทำลายพื้นศิลาทึบตั้งขึ้นซ้อนๆกันหมื่นโลกธาตุเกลื่อนกลาดไปด้วยดอกไม้โลกันนรกกว้าง 8,000 โยชน์หรือ 128 กิโลเมตร ในระหว่างจักรวาลทั้งหลายไม่เคยสว่างด้วยแสงอาทิตย์แต่ในการนั้นได้มีแสงสว่างและเห็นกันน้ำในมหาสมุทรกลายเป็นน้ำหวานแม่น้ำทั้งหลายไม่ไหลคนตาบอดแต่กำเนิดได้แลเห็นรูปคนหูหนวกแต่กำเนิดได้ยินเสียงคนง่อยเปลี้ยแต่กำเนิดก็เดินได้บรรดาเครื่องจองจำทั้งหลายมีคือคาเป็นต้น ก็ขาดหลุดไปเมื่อทำอันน่าอัศจรรย์ทั้งหลายปรากฏอย่างนี้แล้วเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายบูชาด้วยสมบัติอันประกอบด้วยสิริหาประมาณไม่ได้ด้วยประการฉนี้ลำดับนั้นพระองค์ทรงยังจตุตถฌานหรือการตัดสุขได้ไม่รับการสัมผัสทางจิตใจไม่มีความรู้สึก ทั้งจากเสียงลมยุ่งกัดเหลือแต่เอกัคตาพร้อมด้วยอุเบกขาซึ่งฌานขั้นนี้เป็นอาการทางจิตที่ทรงตัวสมาธิดีมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์มีความสว่างไสวในจิตมีอนาปานะหรือลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ให้เกิดแล้วทรงกระทำจตุตถฌานนั้นให้เป็นบาทเจริญวิปัสสนาทรงยังกิเลสทั้งปวงให้สิ้นไปด้วยอรหัตมรรคพระองค์ได้แทงตลอดพระสัพพัญญุตยุตาในเวลารุ่งอรุณพอดีครั้นแล้วทรงเปล่งอุทานที่พระพุทธเจ้าทั้งปวงไม่ได้ทรงละว่า